รู้ไหมว่ารอบตัวเรามีพลังงานดีๆซ่อนอยู่ พลังงานที่สามารถเปลี่ยนชีวิต พลิกดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดีได้ โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองที่ใครหลายคนใฝ่ฝัน วันนี้จะพาไปรู้จัก 5 ต้นไม้มงคล ตามตำราพุทธโบราณ ที่เชื่อกันว่าปลูกแล้วจะช่วยดูดทรัพย์เข้าบ้าน เรียกเงินเรียกทอง เสริมโชคลาภให้ไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ฉันศึกษาเรื่องนี้มามากกว่า 10 ปี และได้เห็นผู้คนมากมายเปลี่ยนชีวิตไปในทางที่ดีขึ้น เพราะต้นไม้มงคลเหล่านี้ อยากให้ทุกคนเปิดใจ ลองนำไปปรับใช้ดู รับรองว่าชีวิตจะดีขึ้นแน่นอน 1. ว่านหางจระเข้ ต้นไม้สารพัดประโยชน์ที่หลายคนคุ้นเคย ไม่ใช่แค่มีสรรพคุณทางยา แต่ยังเป็นต้นไม้มงคลที่ช่วยดูดซับพลังงานด้านลบ ตามหลักของพุทธศาสนาเชื่อว่า พลังงานด้านลบเป็นอุปสรรคสำคัญที่ขัดขวางโชคลาภ การมีว่านหางจระเข้อยู่ในบ้าน จึงเปรียบเสมือนเกราะป้องกัน ช่วยกรองพลังงานร้ายๆออกไป เหลือไว้แต่พลังงานบวก ที่ส่งเสริมให้จิตใจสงบ มีสติปัญญาแจ่มใส ตัดสินใจเรื่องการเงินได้อย่างรอบคอบ ยิ่งไปกว่านั้น ว่านหางจระเข้ยังช่วยให้บรรยากาศในบ้านสดชื่น มีชีวิตชีวา ตำแหน่งที่ดีที่สุดในการวางว่านหางจระเข้คือบริเวณใกล้ประตูทางเข้า เพื่อต้อนรับพลังงานดีๆเข้าสู่บ้าน และป้องกันพลังงานร้ายๆไม่ให้เข้ามา ทุกเช้าลองรดน้ำว่านหางจระเข้พร้อมกับตั้งจิตอธิษฐานถึงเป้าหมายทางการเงินที่ต้องการ เชื่อเถอะว่าพลังแห่งความตั้งใจ จะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน 2. ไผ่กวนอิม ต้นไม้มงคลยอดนิยม ที่ใครๆก็อยากมีไว้ในบ้าน ตามหลักฮวงจุ้ยเชื่อว่า ไผ่กวนอิมเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดี ความเจริญรุ่งเรือง และความมั่งคั่ง การปลูกไผ่กวนอิมในบ้าน จะช่วยดึงดูดโอกาสทางการเงินใหม่ๆเข้ามา เสริมทรัพย์สินเงินทองให้เพิ่มพูน ยิ่งถ้าปลูกไว้ในมุมทิศตะวันออกเฉียงใต้ของบ้าน ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับความมั่งคั่ง ก็จะยิ่งเสริมพลังให้ดียิ่งขึ้นไปอีก จำนวนต้นไผ่กวนอิมก็มีความสำคัญเช่นกัน 5 ต้นหมายถึงความสมดุล 8 ต้นหมายถึงความมั่งคั่ง ส่วนการดูแลรักษาไผ่กวนอิมนั้นไม่ยากเลย แค่หมั่นเปลี่ยนน้ำให้สะอาดอยู่เสมอ และรดน้ำพร้อมกับกล่าวขอบคุณสิ่งดีๆที่มีอยู่ และนึกภาพความสำเร็จทางการเงินที่ปรารถนา พลังบวกเหล่านี้จะช่วยเสริมให้ไผ่กวนอิมทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ดึงดูดทรัพย์สินเงินทองเข้ามาสู่ชีวิตคุณ 3. กล้วยไหมราชินีแห่งดอกไม้ ไม่เพียงแต่สวยงาม แต่ยังเป็นต้นไม้มงคลที่ช่วยเสริมสร้างพลังงานด้านบวกให้กับบ้าน ตามหลักฮวงจุ้ย กล้วยไหมช่วยปรับสมดุลของพลังงาน สร้างความกลมกลืน และกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการไขประตูสู่ความสำเร็จทางการเงิน การมีกล้วยไหมในบ้าน จะช่วยให้คุณมองเห็นโอกาสใหม่ๆ คิดหาไอเดียสร้างรายได้ และแก้ปัญหาทางการเงินได้อย่างชาญฉลาด ห้องนั่งเล่นหรือห้องทำงาน เป็นตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการวางกล้วยไหม เพราะจะช่วยสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลาย และส่งเสริมให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ ในตอนเช้า ลองนั่งสมาธิใกล้ๆกับกล้วยไหม พร้อมกับนึกถึงโอกาสต่างๆ และจินตนาการถึงความสำเร็จที่คุณต้องการ พลังแห่งการตั้งจิตอธิษฐาน จะช่วยดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต และนำพาคุณไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย 4. ต้นเงินไหลมา ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเงินไหลมา ต้นไม้มงคลที่ขึ้นชื่อเรื่องการเรียกทรัพย์ ตามหลักฮวงจุ้ย ต้นเงินไหลมามีลักษณะลำต้นที่แข็งแรง ใบมีสีเขียวสดใส เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงทางการเงิน และการเติบโตอย่างยั่งยืน การปลูกต้นเงินไหลมาในบ้าน เชื่อว่าจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางการเงิน ป้องกันการสูญเสีย และดึงดูดเงินทองให้ไหลมาเทมาไม่หยุด รู้หรือไม่ว่า ใบของต้นเงินไหลมามักจะมี5ใบ ซึ่งสอดคล้องกับธาตุทั้ง5ในหลักฮวงจุ้ย ได้แก่ดินน้ำลมไฟและไม้ ยิ่งทำให้ต้นเงินไหลมามีพลังในการเรียกทรัพย์มากยิ่งขึ้น ตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดในการวางต้นเงินไหลมา คือมุมทิศตะวันออกเฉียงใต้ของบ้าน เช่นเดียวกับไผ่กวนอิม เพื่อเสริมพลังด้านการเงินให้แข็งแกร่ง ทุกวันลองใช้เวลาสักครู่ เพื่อรดน้ำต้นเงินไหลมา พร้อมกับทบทวนเส้นทางการเงินของคุณ และกล่าวคำยืนยันถึงความอุดมสมบูรณ์ที่คุณปรารถนา พลังแห่งความเชื่อมั่น จะช่วยดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาสู่ชีวิตคุณอย่างแน่นอน 5. ต้นลิ้นมังกร ต้นไม้สุดแกร่ง ที่ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหนก็สามารถอยู่รอดได้ ตามหลักฮวงจุ้ย ต้นลิ้นมังกรเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องคุ้มครอง และความยืดหยุ่น เชื่อกันว่าการปลูกต้นลิ้นมังกรในบ้าน จะช่วยป้องกันภัยอันตราย ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย และเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับผู้อยู่อาศัย ในแง่ของการเงิน ต้นลิ้นมังกรช่วยป้องกันการสูญเสียทรัพย์สิน และเสริมสร้างความมั่นคงทางการเงิน ให้คุณสามารถรับมือกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้อย่างราบรื่น นอกจากนี้ ต้นลิ้นมังกรยังมีคุณสมบัติในการฟอกอากาศ ช่วยดูดซับสารพิษ และสร้างบรรยากาศที่สดชื่นในบ้าน ตำแหน่งที่เหมาะสมในการวางต้นลิ้นมังกร คือบริเวณใกล้หน้าต่างหรือประตูทางเข้า เพื่อป้องกันพลังงานด้านลบไม่ให้เข้ามาในบ้าน ทุกครั้งที่รดน้ำต้นลิ้นมังกร ลองใช้เวลาสักครู่เพื่อคิดทบทวนการตัดสินใจทางการเงินของคุณ และสร้างภาพความแข็งแกร่ง เพื่อรับมือกับความท้าทายต่างๆ พลังแห่งการตั้งมั่น จะช่วยให้คุณเอาชนะอุปสรรค และบรรลุเป้าหมายทางการเงินที่ตั้งไว้ได้อย่างแน่นอน สรุปอีกครั้งให้เข้าใจง่าย 1. ว่านหางจระเข้ ดูดซับพลังงานลบ เสริมสติปัญญาช่วยให้ตัดสินใจเรื่องการเงินอย่างรอบคอบ วางไว้ใกล้ประตูทางเข้า 2. ไผ่กวนอิม ดึงดูดโอกาสทางการเงิน เสริมทรัพย์สินเงินทองวางไว้ทิศตะวันออกเฉียงใต้ 5 ต้นหมายถึงความสมดุล 8 ต้นหมายถึงความมั่งคั่ง 3. กล้วยไหม ปรับสมดุลพลังงาน กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ ช่วยให้มองเห็นโอกาสใหม่ๆ วางไว้ในห้องนั่งเล่นหรือห้องทำงาน 4. ต้นเงินไหลมา เสริมความมั่นคงทางการเงิน ป้องกันการสูญเสียใบ5ใบสื่อถึงธาตุทั้ง5 วางไว้ทิศตะวันออกเฉียงใต้ 5. ต้นลิ้นมังกร ปกป้องคุ้มครอง เสริมความแข็งแกร่ง ป้องกันการสูญเสียทรัพย์สิน วางไว้ใกล้หน้าต่างหรือประตูทางเข้า ลองนำต้นไม้มงคลเหล่านี้ไปปลูกที่บ้าน แล้วหมั่นดูแลเอาใจใส่ พร้อมกับตั้งจิตอธิษฐานถึงความสำเร็จที่ปรารถนา เชื่อว่าพลังแห่งธรรมชาติและความเชื่อ จะช่วยดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัย ร่ำรวยเงินทอง และประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ขอให้สิ่งดีๆเหล่านี้ จงสถิตอยู่กับทุกคนตลอดไป ราวกับต้นไม้มงคลที่หยั่งรากลึก เจริญงอมไม่มีวันโรยรา อย่าลืมกดติดตามช่อง ธรรมปัญญาคลังความรู้พุทธ สวัสดีค่ะ